สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมกราคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Emperor นะครับแล้วก็ไพ่ Judgment ไพ่ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Cups ไพ่ราชินี Empress 1 ดาบ แล้วก็ 8 เหรียญ ไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่ Strength ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Five of Cups อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองค่อนข้างดีนะครับเป็นไพ่ The Judgment ไพ่ Judgment เป็นว่าไพ่หมายถึงตัวคุณเองเนี่ยถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดใจความรู้สึกไม่สบายใจความรู้สึกเหมือนกับมีกังวลมีอะไรในจิตใจในความรู้สึกเนี่ยมันมีโอกาสมันมีแนวโน้มของการปล่อยวางได้ประสบความสำเร็จดีมากขึ้นมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วมีโอกาสที่จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นคาดการณ์สิ่งที่คุณนั้นปรารถนาหรือพูดง่ายๆคุณอาจจะมี sixth sense บางอย่างนะครับหรือมีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์ได้ด้วยมีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้นถ้าเรามีลักษณะของการคิดการตัดสินใจอะไรที่ไม่เอาแบบ negative นะครับเอาเป็นในเรื่องของมุมบวกเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะดังนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวและเซนซิทีฟง่ายนิดนึงเป็นราศีของดาวจันทร์ที่เป็นดาวประจำตัวดาวจันทร์เนี่ยโคจรเดินเร็วมากๆนะครับเดิน 3ประมาณ 2 วันครึ่งเกือบ 3 วันเนี่ยนะครับ1ราศีละแล้วไปชนดาวทุกดวงดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยเวลา เดินเร็วนะครับจะไปกระทบกับดาวหลายๆดวงมันทั้งดีบ้างเสียบ้างแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกชาวกรกฎว่าเวลาคิดอะไรทำอะไรอย่าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเราเองมากจนเกินไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณพบสิ่งที่คุณเห็นมันคือประสบการณ์มันคือความรู้สึกมันคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ปรับและพัฒนามันอย่าเอาใจไปจดจ่อกับมันเพราะว่าชาวราศีกรกฎค่อนข้างมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกแบบขึ้นขึ้นลงลงตอนดีก็ดีแบบสุดๆตอนร้ายก็แบบจิตตกมากมายแบบนี้เป็นต้นเซนซิทีฟง่ายแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่าเอาใจไปผูกติดจนเกินไปเนาะพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ซะปล่อยวางแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังกับหลายๆสิ่งที่เข้ามามากกว่าเนาะ พยายามเลือกแต่ในทางมุมที่ดีนะครับเป็นกำลังใจในสิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคไปแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จอย่าลืมนะครับว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนถ้าเราทำคุณสมบัติที่ดีแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนรักใคร่มีเสน่ห์เมตตาอยู่แล้วทำให้เรามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วถ้าเราปล่อยวางได้คุณก็จะมีความสุขความสมหวังมากกว่า คนอื่นๆแน่นอนนะครับดังนั้น The High Priestess มาก็พยายามปรับเปลี่ยนพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจ The High Priestess เนี่ยถ้าขึ้นมาในการเงินการงานความรู้สึกมันไม่ใช่ไพ่ความรักถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแต่ถ้าเป็นความรักเป็นไพ่ที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของการงานการเงินใช่ไหมครับแปลว่าหรือการคิดเนี่ยแปลว่าเราสามารถที่จะนำสิ่งต่างๆมาเพราะไพ่ใบนี้คือสังฆราชินีสังฆราชินีเนี่ยแปลว่ามีปัญญามีความคิดนะครับมีในเรื่องของการเรียนต่อการพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตนะครับทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จและหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ใจไพ่ The Judgment มาแปลว่าคุณจะปล่อยวางได้ถ้าเราเลือกที่จะ ปล่อยคุณจะปล่อยได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเนี่ยเพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ไพ่สรุปเป็นไพ่นอยไพ่ของการเปรียบเทียบไพ่ของการนอยการยึดติดในช่วงของจังหวะหนึ่งนะครับคุณอาจจะมีการโฟกัสในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะยังมองไม่เห็นหนทางหรือตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่มี ความทุกข์ใจความรู้สึกที่ยากลำบากในเรื่องของการเผชิญหน้ากับความจริงแต่ บอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เพราะมีไพ่ The Strength Strength แปลว่าอะไรความเข้มแข็งถูกไหม The Strength แปลว่าความเข้มแข็งดังนั้นชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยมีความอ่อนโยนอยู่ในตัวแต่ก็มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวถ้าเรารู้จักอดทนอดกลั้นเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดการพัฒนาและการไปต่อได้นะครับสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ถึงแม้คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกยากลำบากนิดหน่อยจากอัศวินถือดาบแต่มันก็มีชัยชนะมีความสำเร็จเข้าข้างคุณนะหนึ่งดาบมาเห็นไหมหนึ่งดาบแปลว่าชัยชนะความสำเร็จมันแปลว่าอุปสรรคที่คุณกำลังเจออยู่ในสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกนอยกำลังรู้สึกไม่มีทางออกหรือไม่มีทางเลือกหรือต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบใจนะครับหรือยังคิดยังยึดติดในบางสิ่งบางอย่างอยู่ให้คุณพยายามปล่อยวางนะครับปล่อยวางเพราะมันมีไพ่ judgment คือการปล่อยวางไพ่มันแก้ขึ้นมาหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสู้คุณอดทนคุณตั้งใจคุณหลุดพ้นได้คุณสามารถที่จะมีความหวังใหม่ได้คุณสามารถที่จะมีการเริ่มต้นได้ถ้าคุณเอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาตรงนั้นมากพอและเรียนรู้ปรับทิศทางกับสิ่งต่างๆมากพอคุณจะเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งขึ้นจากไพ่ Strength Strength คือการเข้มแข็งแล้วก็การ มีเชาวน์ปัญญากับการคิดการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับแล้วก็เติบโตพัฒนาไปได้แบบนี้เป็นต้น อิทธิพลของการงานสำหรับชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎเนาะมีโอกาสที่จะมีการเติบโตมีการพัฒนาไปในโน้มทิศทางที่ดีใครที่ร่วมหุ้นลงทุนหรือใครที่ทำงานเป็นเจ้านายนะครับมีเจ้านายเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ให้การสนับสนุนดีนะครับมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะจากคิงถือดาบก็จริงแต่มันมีโอกาสที่จะ พัฒนาเติบโตในสายงานแล้วก็เติบโตพัฒนาขึ้นไปเป็นหัวหน้านะครับหรือมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาได้ถึงขั้นสูงสุดเลยนะครับ The Emperor เกิดขึ้น The Emperor เนี่ยแปลว่าขุนศึกที่มีชัยชนะกำความสำเร็จไว้ในตัวแล้วมันแปลว่าเราเนี่ยมีศักยภาพมากๆกับการที่เราจะเข้มแข็งจนบุกบาฝ่าฟันมีชัยชนะมีความสำเร็จและมีการ เข้มแข็งที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใจเราสู้ทุกอย่างคุณทำได้แน่นอนสำหรับชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้ตัวคุณค่อนข้างแฮปปี้ นะครับจากสิ่งที่คุณวิตกกังวลสิ่งที่คุณนั้นไม่โอเคเลยแต่มันจะปรับเปลี่ยนแปลงทำให้ตัวเรา happy มากขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นบางคนอาจจะมีข่าวดีนะครับได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จมีในเรื่องของสิ่งต่างๆดีๆมีเจ้านายคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำแบบตัวเองให้มีความอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับมันเป็นคุณสมบัติที่ดีทำให้ตัวคุณเนี่ยไป เขาเรียกว่าเหมือนกับมีสิ่งที่ดีมีณเมตตาแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนคนคอยส่งเสริมทำให้ตัวคุณนะผลักดันไปถึงความสำเร็จ10ถ้วยมาคือ Happy Ending นะครับ happy มากๆกับสิ่งที่คุณได้รับสิ่งที่คุณนั้นจะเจอในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็พยายามนะครับอดทนตั้งใจแล้วประสบความสำเร็จที่ดียังมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนโดยเฉพาะนารี The Empress นะครับแล้วก็มีไพ่คิงถือถ้วยบรรยากาศร่วมงานเพื่อนต่างๆยังคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนดีนะครับยังเป็นอะไรที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้ทั้งเพศชายทั้งเพศหญิงนะครับที่ยังคอยสนับสนุนให้กับชาวกรกฎอยู่ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเกินไปนะครับแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างยังมีโอกาสความสำเร็จในสิ่งที่ดีพัฒนาเติบโตแล้วก็สามารถที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสถานการณ์เรื่องการเงินกันบ้าง การเงินของชาวราศี กรกฎนะครับได้เพียงใบเดียวคือ Eight of Pentacles Eight of Pentacles แปลว่าการเงินของชาวกรกฎลัคนากรกฎอยู่ใน8เต็ม10ค่อนข้างโอเคในระดับค่อนข้างดีเลยนะมีการหมุนเงินได้ประสบความสำเร็จการเงินอยู่ตัวการเงินมีความมั่นคงในระดับที่หมุนเงินได้ประสบความสำเร็จดีมีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่ น่าจะไม่ติดไม่ขัดอะไรสักเท่าไหร่หรอกเนาะหรือถ้าติดขัดมันก็จะมีทางหมุนไปได้แบบนี้เป็นต้นจากไพ่8เหรียญดังนั้นเนี่ยการเงินค่อนข้างโอเคแล้วก็ค่อนข้างดูดีพอสมควรเลยนะครับถึงแม้จะไม่หวือหวาแต่ก็มีโอกาสที่จะหมุนเงินได้ประสบความสำเร็จดีนะครับทีนี้เรามาดูโชคลาภของชาวกรกฎกันบ้าง ขอไพ่โชคลาภให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกคือไพ่ Four of Swords 10 ไม้ ไพ่7ไม้โอ้แสดงว่าโชคลาภของชาวกรกฎค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับก็จะเป็นโชคลาภในลักษณะของการหมุนเงินได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีการเติบโตในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงนะครับการพัฒนาตัวตนมากกว่าเนาะหรือมีคนอุปถัมภ์แบบนี้แล้วก็มีข่าวดีอะไรแบบนี้มากกว่าแต่เรื่องของโชคลาภค่อนข้างน้อยมากๆเลยหรือแทบไม่มีเลยอันนี้ก็พยายามเทคความเสี่ยงด้วยนะครับช่องนี้ไม่ได้ชี้นำในการลงทุนนะครับแค่จะมาพยากรณ์ตามไพ่บอกเท่านั้นเนาะ ก็คือมีไพ่4ดาบเนาะแล้วก็10ไม้ระมัดระวังในเรื่องของการที่แบกปัญหาแบกภาระแบกความรู้สึกมากเกินไปอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพไมเกรนบ้างแต่10ไม้เนี่ยเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะครับมีข่าวดีนิดนึงว่าใครที่กำลังสู้และอดทนไม่ย่อท้อคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มีโอกาสที่จะมีการงานพัฒนาเติบโตที่ดีได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงจาก Four of Swords เกิดขึ้นอาจจะมีการหยุดงานพักงานลางานได้นะครับอะไรแบบนี้ปวดเนื้อปวดตัวนะครับปวดหลังออฟฟิศซินโดรมอะไรแบบนี้เป็นต้นหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นต่างๆอะไรแบบนี้นะครับอย่าทำงานโหมหรือหนักมากเกินไปเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป balance ไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามโฟกัสความสำเร็จในระยะ long term แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่ใบนี้คือ Six of Wands คือเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วอีกนิดเดียวคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วถ้าคุณรู้จักที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อย่าพยายามนอยและคาดหวังแบบนี้เนาะแล้วโฟกัสในระยะยาวคุณก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ